รู้สึกตั้งแต่ใส่เดินเลย พอเดินปุ๊บ พอเท้าเริ่มผ่านกลางเท้าจนถึงปลายเท้านี่ก็คือเทไปข้างหน้าแล้ว พร้อมที่จะออกวิ่งทันทีอ่ะเออ
อ่า อ่าเออก็คือบอกกับรองเท้าแข่งจริงๆอย่างที่เขาบอกเนาะ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็พอได้วิ่งก็คือมีความรู้สึกที่เทไปข้างหน้ามากกว่ารองเท้าปกติอย่างเห็นได้ชัดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ซิจะมารีวิวรองเท้าที่เรียกได้ว่ามีรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย
อืม ครับผม
จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Puma Fast-FWD Nitro Elite ตัวนี้
อ่าใช่ใช่
นะแค่ดูสีก็น่าสนใจแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจตามมาอีกเพียบเลย
คือเขาบอกว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันเป็นตัวท็อปในระยะ
อืม
ห้าถึงสิบ เค
ใช่แล้ว
อ่า
โดยมีดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ก็คือข้างหน้าเชิดแล้วก็ส้นยกทำให้ตอนเราวิ่งเนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่กลางเท้าจนถึงปลายเท้าแล้วก็ส่งผลให้ตอนวิ่งเนี่ยตัวมันพุ่งไปข้างหน้ามากๆเลย
อือฮึ ครับผม
แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดที่เตะตาซีมากๆเลยก็คือตัวหางเสือที่ส้นรองเท้านี่เอง
ครับผม
ไม่ใช่มีไว้ปรับทิศทางเหมือนเรือนะคะ แต่ว่าทาง
อ่า
Puma ได้บอกว่าตัวหางเสือเนี่ยมีไว้ช่วยประคองส้นเท้าตอนวิ่งนั่นเอง
เพิ่มความมั่นคงในการลงเท้าด้วยอ่า
อ่า ใช่
อ่าโอเคมาเข้าสู่เทคโนโลยีของรองเท้ารุ่นนี้ทีละจุดบ้าง
โอเค มาในส่วนของ Upper ก่อนเลยละกัน Upper ใช้เทคโนโลยี Monomesh เป็นผ้าสังเคราะห์ระบายอากาศได้ดี
อือฮึ
แล้วก็ตรงข้างเท้าด้านในเป็นเทคโนโลยี
อ่า
Power Tape ช่วยให้มีความมั่นคงแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ Upper มีสองเทคโนโลยี
อ่ะ
มาในส่วนของ Midsole บ้างครับ
Midsole ตัวนี้ก็คือใช้เทคโนโลยีโฟม Nitro Elite
ครับ
โฟมที่ดีดเด้งที่สุดของ Puma ในตอนนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ ผ่ากลางเท้าให้เห็น Power Plate ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนที่มีความบางกำลังพอดีเลย
ครับผม
แล้วก็ยืดหยุ่นไม่ firm จนเกินไปนี่
ครับผม
อืม
อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของ
อืม
Midsole ก็คือเทคโนโลยีของ P-Back
อืม
ให้ความนุ่มความรู้สึกที่นุ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงช่วงส้นเท้านะมันเอาไว้จดสถิติเนาะ
อ่ะ ใช่ โอเค อ่า เป็นกิมมิคที่ทาง Puma เขาทำขึ้นมาให้เนาะ
โอเคส่วนสุดท้ายครับ Outsole ครับพื้น Outsole
เอาโซแน่นอนว่าเขาต้องทำออกมาให้ยึดเกาะสูงสุดอยู่แล้ว เพราะว่ารองเท้าตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นรองเท้าสำหรับสายแข่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ ชื่อเทคโนโลยีก็คือ Puma Grip แอล ทีนะครับผม
อ่าใช่ มาในส่วนของน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กรัม ในไซส์ เก้า ยู เอส แล้วก็ drop เก้า stack height อยู่ที่ สามสิบสี่ ยี่สิบห้า
ใช่ครับผมราคาสูงอยู่พอสมควร
อืม ราคา อืม น่าสนใจเช่นเดียวกับเทคโนโลยีต่างๆของรองเท้า
<laughs>
ราคาอยู่ที่
เออ
เก้าพัน บาทถ้วนค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับแล้วก็อีกหนึ่งกิมมิคของแบรนด์
อืม
Puma ปีนี้ก็คือ
อ่า สีนั่นเอง
สีสันใช่
ดูยังไงก็รู้ว่า
ใช่
Puma
ถูกต้องถูกต้องในปีนี้นะรอดูปีหน้าว่าสีสันจะออกมาเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวให้น้องซีไปลองรองเท้าตัวท็อปจากแบรนด์ Puma เนาะ
อืม เนาะ ใช่ ค่ะ อ่า อยากลองมากเลย อืม โอเคค่ะ
ครับผม
ไปดูกันค่ะ
จบไปแล้วกับการทดลองรองเท้า Puma Fast Forward Nitro Elite ครั้งแรกด้วย
อ่า
เป็นไง
ใช่ รู้สึกตั้งแต่ใส่เดินเลย พอเดินปุ๊บ พอเท้าเริ่มผ่านกลางเท้าจนถึงปลายเท้านี่ก็คือเทไปข้างหน้าแล้ว พร้อมที่จะออกวิ่งทันทีอ่ะเออ
อ่า อ่าเออ ก็คือบอกกับรองเท้าแข่งจริงๆ
อ่าใช่ใช่
อย่างที่เขาบอกเนาะ
แล้วก็พอได้วิ่งก็คือมีความรู้สึกที่เทไปข้างหน้ามากกว่ารองเท้าปกติอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของเขาแหละเนอะ
เห็น อือฮึใช่ใช่เห็นบอกว่าเรานึกถึง
อ่ะ อือหือ
รุ่นหนึ่งเหมือนกันของตัวท็อปก็คือ ASICS เอโอเค
อืม
งั้นเข้าสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบหน่อย
อือหือ
มีจุดไหนบ้างสำหรับเรา
สิ่งที่ชอบก็คือตัวจุดเด่นที่เขาสร้างมานั่นก็คือการที่ทำให้หน้ามันเชิดขึ้นทำให้เราพุ่งไปข้างหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นซีว่ามันเหมาะกับการทำเวลาแล้วก็การวิ่งในระยะห้าถึงสิบโลจริงๆ
ครับ อือฮึ อืม ครับผม
แล้วก็ใส่แข่งน่าจะมันเลยอะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซีว่าถ้าเกิดว่าหมดแรงอะหน้าทิ่ม
อ่า นั่นคือสิ่งที่ไม่ชอบไหม ใช่ไหมมันอ่ะมัน
เออแต่ซีว่ามันต้องซ้อมมาให้ซ้อมมาให้แบบเข้ารองเท้าอ่ะพี่อ่า
อืมอืม คือรองเท้าตัวท็อปส่วนใหญ่เนี่ยหน้ามันเชิดขึ้นสูงผลักไปข้างหน้าเยอะ
อืม ใช่
ใครที่ไม่ไม่เซียนแบบทำความเร็วไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ่าอืม อืม
ก็น่าจะแย่อยู่
อ่ะก็เหมาะที่จะใช้ลองก่อนเนอะ
อืมอืมใช่
ลองวิ่งให้แบบเข้าเท้าก่อนอืม
ใช่ใช่อย่างที่ซีบอกถ้าใครเหนื่อยทำไมนะถ้า
หน้าทิ่ม
เออ
อันนี้สำหรับตัวซีนะ
เออ
เมื่อกี้เกือบหน้าทิ่มแล้ว
เออเออถ้าใครคนหมดแรงก็คือหน้าทิ่มแน่นอน
อืม
นอกจากความเมื่อเมื่อกี้คือความเชิดใช่ไหมที่สิ่งที่ชอบเนาะอ่ามีอีกจุดหนึ่งไหมเรื่องการระบายอากาศเรื่องนู่นนี่ไหม
ใช่ อ้อ สิ่งที่ซีชอบอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเราลงตรงช่วงกลางเท้าจนถึงปลายเท้าอ่ะมันจะมันจะเด้งดีเลยแหละแต่ว่าก็ไม่ถือว่าเด้ง
อืม อืม ครับผม มากขนาดนั้น
มากขนาดนั้นถือว่าในอยู่ในระดับที่ดี
อ่า กลาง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 อืมอืมแล้วส้นมีความนุ่มไหม
ใช่ใช่ใช่ ส้นนุ่ม
นุ่มอย่างอย่างที่เขาบอก
อ่ะ แต่ไม่ค่อยได้ลงไง
อ่า
เราเน้นลงปลายเท้าอย่างเดียวเลยเออ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ซีส่วนใหญ่ลงปลายเท้าอย่างเดียวเนาะ
ใช่แต่แต่ตอนเดินรู้สึกอยู่ว่านุ่มค่ะใช่
มาถึงสิ่งที่ไม่ชอบหน่อยครับมีจุดไหนบ้าง
สิ่งที่ไม่ชอบซีรู้สึกว่ามันมีความไม่มั่นคงนิดหน่อย
อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่สำหรับการวิ่งโค้งหรืออะไรประมาณเข้าโค้งที่มันเร็วๆอ่ะอ่าซีว่ามันไม่ค่อยมั่นคง
เข้าโค้งใช่ไหม อ่า อ่า อืม power tape ไม่ค่อยทำให้เรากระชับ
อ่า power tape ถือว่าช่วยซีรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับผ้าตรงส่วนอื่นที่มันมันไม่ใช่ power tape power tape มันจะมีความแน่น
อ่า
แล้วก็ช่วยแบบกระชับมากมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดไม่มีซีว่าหนัก
อ่ามันจะพลิอาจจะพลิกได้เวลาเข้าโค้งเนาะ
<laughs> เออ ใช่ใช่ก็ถือว่ามีส่วนช่วย
คือ จุดเดียวไหมที่ ที่เป็นส่วนช่วยให้ให้เราแบบเวลาเข้าโค้งไม่ไม่แบบ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เกิดปัญหา แล้วหางเสือ หางเสือช่วยอะไรไหมสำหรับซี
หางเสือก็มันมันล็อกตรงนี้ไว้เลยเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีหางเสือตรงนี้มันก็จะเป็นผ้าธรรมดาที่แบบล้มได้อย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ว่าพอมีหางเสือปุ๊บมันก็ช่วยช่วยล็อกส้นเท้าไว้อย่างที่เขาว่า
อ่า ครับ อ่าอ่า ช่วงเอ็นร้อยหวาย
ใช่
อ่า
แต่ว่าในตอนวิ่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่าครับผมมีอีกไหมกับสิ่งที่ไม่ชอบครับ
สิ่งที่ไม่ชอบเหรอซีซีติดใจเรื่องพื้นรองเท้านิดนึง
อ่าอ่า
ว่ามันมันแปลกตากว่าที่เคยเห็นเนาะ
อ่าฮะ
อ่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดวิ่งในพื้นถนนที่ลื่นหรือว่าอะไร
ฝน
อ่าฝนตกช่วงนี้
เออเอออืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
อ่า
คิดว่ามันน่าจะลื่นไหมสำสำหรับตัวพี่พี่ว่ามันน่าจะลื่นนะเพราะว่า
อืมก็เป็นไปได้อะ
ปกติเทียบกับล้อรถถ้ามันไม่มีดอกยางอ่ะ
ค่ะ อ่า
มันก็จะลื่นไถลถูกปะ
อันนี้เป็นดอกที่เล็กแล้วก็แบบว่า
เล็กเล็กมาก
ตื้นปะเออ
เออเออมันน่าจะเกาะพื้นถนนยากหน่อยนะ
อ่า ใช่โอเคถ้าเทียบกับตัว Vaporfly ตัวนี้เทไปด้านหน้ามากกว่าอย่างเห็นได้ชัดรู้สึกได้เลยแต่ว่าความดีดเด้งพอๆกันถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะพุ่งๆอ่ะตัวนี้สิว่าก็เหมาะ
อืม อ๋อผักผักเยอะกว่าอ่าฮะ อืม เห็นบอกว่าได้ลองใส่ ASICS Meta Speed Sky แล้ว
อ่า
ถ้าเทียบกับรุ่นนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ในตัวสกายซีรู้สึกว่ามันมีความดีดเด้งมากกว่า
อืม
แล้วก็ข้างหน้ามั่นคงกว่า
ตัวนี้ข้อเสียของของมันก็คือความมั่นคงเนาะสำหรับซี
อืมอืมใช่ใช่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเทียบกับอีกตัวหนึ่ง Nike Alpha Fly ตัวที่มีแอร์เนอะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
อ่าตัวนั้นที่ใส่บ่อยเหมือนกัน
อืม
ซีรู้สึกว่าตัวนั้นตัวนั้นเด้งแต่ไม่ได้ทำให้พุ่งไปข้างหน้ามากเท่าตัวนี้
อืม อืมอืม
แต่แต่ตัวนั้นเด้งกว่า
แล้วสำหรับเราเราคิดว่าเหมาะไหมเพราะว่าซีเนี่ยถ้าวิ่งระยะไกลจะทำการก็คือประมาณห้าถึงสิบโล
ใช่
สำหรับเรารองเท้าคู่นี้เหมาะไหมสำหรับห้าถึงสิบโล
ได้เลยเหมาะเลยมันออกแบบมาเพื่อห้าถึงสิบโล
อือฮึ อืม แล้วคิดว่าสามารถไปถึง half ไปถึง full ได้ไหมสำหรับเรา
ซีว่ามันจะเหนื่อยอ่ะ
อืม
มันจะเหนื่อยอ่ะ
อ่าคือคือคือมันอาจจะบังคับตลอดทางสำหรับเราไม่ได้เนาะ
เออ ใช่ใช่
อืมอืมอืมแล้ว pace แนะนำสำหรับซีคิดว่าเป็น pace อะไร
เพจสี่เลย
สี่ลงมา
เออ
สี่สามลงมา
สามสี่ห้า
อ่าใช้ได้หมดเนาะ
อ่า ใช่
โอเคโอเคครับก็ประมาณเท่านี้ฝากไว้ด้วยครับกับรองเท้ารุ่นนี้นะมีสีนี้สีเดียวที่เข้ามานะครับ
อือฮึ ใช่สีนี้สีเดียวแต่มันคือสองสีนะคะ
ใช่ใช่ใช่เออส่วนตัวชอบไหมสี
อ่ะ <laughs> ถือว่าโดดเด่นเรียกว่าโดดเด่น
อืม ถ้าให้เลือกใส่เลือกใส่ไหมสองสีอย่างนี้เราเป็นคนใส่ไหม
แน่นอนค่ะใส่ได้
อืมอ่าอ่า
เท่คนทักแน่นอน
ใช่ใช่
ว่าใส่ผิดหรือเปล่านะ
ก็คือโดดเด่นทั้งตัวเลยถ้าใส่รองเท้ารุ่น่นี้ไปนะโอเคครับราคารองเท้ารุ่นนี้นะครับ
ไม่ใช่ ใช อ่าโอเค
เก้าพัน บาทนะครับผม
ใช่หาซื้อได้ที่ Ari Running Central World แล้วก็ในเว็บไซต์ Ari Running นะคะ
สำหรับ อี พี นี้
ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกัน
อ่าใช่
อี พี หน้าจะเป็นใคร หรือจะเป็นซีอีก หรือจะเป็นใคร
ใช่
โอเค
ใช่
รอติดตามค่ะ
ครับสวัสดีครับ